ประสบการณ์ทางจิตช่วยให้เราเข้าใจประสบการณ์คนอื่นดีขึ้นอ่า จิตเข้าใจระดับใดจึงเปลี่ยนนิสัย ควรฝึกอะไรก่อนจูนจิตกับพลังต้นแบบเนี่ยสามหัวข้อเนี้ย หลายคนคงเคยได้ยินนะครับ อับราฮัมฮิกส์ สารภาพ ตอนที่เรียนจูนจิตครั้งแรก ไม่รู้จัก อย่างที่บอกเป็นคนขายหนังสือแต่ไม่เชื่อ เรื่องกฎแรงดึงดูด ไม่เชื่อเลย นะครับ แล้วมันก็มีกฎอันนึงซึ่งเป็นกฎที่ เป็นพื้นฐานมากๆเลย คือการระบุตัวตน คุณต้องรู้ว่าคุณไม่ชอบอะไรมันทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่ระหว่างทางที่เรารู้ว่าเราไม่ต้องการอะไร เราไม่ต้องการหนี้สินเราไม่ต้องการปัญหาชีวิต หนี้สินปัญหาชีวิตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นคง เราต้องการจะควบคุมสถานการณ์ด้านลบ เหมือนจับมันไปขังเอาไว้ไม่ให้มายุ่งกับชีวิตของเรา นี่คือความรู้สึกคนทั่วไปขยะแขยงปัญหารู้สึกว่าปัญหาเป็นสิ่งที่ถูกส่งมาจากที่ใดที่หนึ่ง เกิดจากคนอื่นกระทำให้เรามีปัญหาพอมันสิ้นหนทางว่าใครก็ไม่รู้ทำให้เรามีปัญหา ก็อาจจะนึกถึงซาตานมั่งอาจจะนึกถึงสิ่งไม่ดีมั่งอาจจะนึกถึงกรรมเก่า ที่เหมือนกับว่ากรรมเก่าเป็นเหมือนบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ที่ส่งเรื่องร้ายๆมาให้สู่ชีวิตของเรา ท่าทีของมนุษย์ในการเข้ามาเรียนรู้เรื่องจิตจะเป็นท่าทีแบบนี้ คือพยายามที่จะควบคุม เพื่อให้เกิดความมั่นคงความมั่นคงของคนทั่วไปก็คือมีสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ อะไรที่ดีขึ้นดีขึ้นตลอด บนหนทางที่เราทำสิ่งเดิมซ้ำๆไม่เปลี่ยนแปลง นอนตื่นกี่โมงก็นอนตื่นเท่านั้น เลิกงานกี่โมงรีบออก ถึงกูจะมาสาย แต่กูกลับเร็ว <laughs> ฟังก็แปลกๆถึงกูจะมาสายแต่กูกลับเร็วกลับก่อนด้วย กลับก่อนคนอื่นด้วยกลับเร็วถึงเวลาปุ๊บกลับเลย พอมารู้ว่าโอ้เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการเงินเดือนแค่นี้เราไม่ต้องการหนี้สิน อันนี้เราต้องการละเราจะรู้สิ่งที่เราต้องการละ แต่เราจะไปถึงสิ่งนั้นหรือไม่วันนี้คือสิ่งที่เรามาคุยกันมันไม่ใช่แค่รู้ว่าเราอยากรวยมันไม่ใช่แค่รู้ว่าเราต้องการเงินล้าน คุณจะไปถึงมันน่ะ คุณต้องมีเครื่องมือคุณต้องมี tools เติม s ด้วย tools <laughs> ไปที่ข้อแรกเลยนะครับประสบการณ์ทางจิตช่วยให้เราเข้าใจประสบการณ์คนอื่นได้ดีขึ้น เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการ จูนจิตโดยตรงเราจะเข้าใจประสบการณ์คนอื่นได้ดีขึ้นนั่นหมายความว่าเราสามารถนำมาพัฒนาตัวเองได้นะครับ การฟัง ประสบการณ์คนอื่น มันมันก็เป็นหนทางที่ดี แต่ทำไมเราฟังเราเข้าสัมมนา หลายคนที่กำลังดูผมเนี่ย มีคอร์สอยู่ในมือที่ซื้อไว้เต็มเลย แต่เรียนไม่ค่อยจบ ครึ่งครึ่งกลางๆ เพราะเราชอบฟัง มันมีข้อความ มันมีการโฆษณาการเชิญชวน เหมือนกับว่าคุณทำสิ่งนี้สิ แล้วคุณจะได้สิ่งนี้ แต่แนวทางการสอนแนวทางในการฝึกฝนเรื่องการจูนของผมนะครับ ผมก็พูดเหมือนกันว่าทำสิ่งนี้สิ และคุณจะได้สิ่งนี้ แต่สิ่งที่ผมนำเสนอจริงๆ คือตรงกลาง ระหว่างจุดที่บอกคุณว่าตอนนี้ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณอยากมีอะไร แต่ผมจะบอกถึงวิธีการที่คุณจะทำสิ่งที่อยู่ตรงกลาง สิ่งที่อยู่ตรงกลาง ถ้าคุณทำได้ไม่ต้องกังวล ผลลัพธ์ที่คุณปรารถนา มันจะมีวิธีการเกิดของมันเอง คุณต้องไปรู้ไหมว่าเวลาที่คุณปลูกต้นมะลินะคุณต้องไปเรียนเคมีของการออกดอกของมะลิไหม หน้าที่ของคุณก็คือปลูกต้นมะลิ พรวนดิน ใส่ใจ ถ้าคุณต้องการจะปลูกต้นมะลิเพื่อทำธุรกิจไม่พอ คุณต้องรู้ว่าดินแบบไหน แดดแบบไหน น้ำแบบไหน คุณต้องรู้มากกว่าที่ปลูก ปลูกทิ้งไว้ตามรั้วข้างบ้าน เหมือนกัน ถ้าคุณต้องการคำว่ารวย คุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณจะต้องหาประสบการณ์ในการกระทำบางอย่างที่นอกเหนือจากการกระทำในรูปแบบของพนักงานประจำ หรือ มีชีวิตในแบบ ต้นเดือน กลางเดือน สิ้นเดือน แล้วก็เริ่มต้นเดือน กลางเดือน สิ้นเดือน คุณต้องมี action plan ในแบบ สาม เดือน หก เดือน ปีนี้ทั้งปีจะยกระดับไปไหน แต่ประสบการณ์สิ่งนี้ คุณจะเข้าถึงได้ ถ้าคุณต้องการคำว่าเร็ว คุณจะต้องรวมกลุ่มกับคนที่มีประสบการณ์ มากกว่าคุณ และสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่แค่คำพูดที่เขาสอนคุณ ที่เขาเขียนบนกระดาน ซึ่งนักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่มีเวลามาเขียนกระดานดำ แต่ถ้าคุณมีคอร์ส คุณ take คอร์สอะไรไว้กลับไปเรียน แต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณเข้าใจเรื่องการจูนจิต คุณฝึกเรื่องการจูนจิต คุณกลับไปเรียนคอร์สที่คุณซื้อเอาไว้ คุณจะ get มากขึ้น เพราะการจูนจิต มันเป็นประสบการณ์ ทางจิต ซึ่งเป็นฐานสำคัญในการที่จะเรียนรู้ต่อยอดในการ ฟังคำอธิบายต่างๆของมนุษย์ มีห้องเรียนห้องหนึ่งที่กำลังเปิดอยู่ จูนจิตกลุ่มรุ่นสอง มันมี section ก่อนที่จะจูนก็คือ ให้คนที่เรียนอยู่ในกลุ่ม รับบทเป็นครูและนักเรียน ในคนคนเดียวกัน ผมให้โจทย์นี้ไป แล้วคนที่อยู่ในกลุ่มทำได้ดีมาก คือการถ่ายทอดประสบการณ์ และพอเราเรียนในกลุ่มที่มันคนที่ลงทะเบียน คนที่จ่ายเงินราคาระดับเนี้ย หนึ่งคือคนที่ติดตามผมมา กับโค้ชตุ๊กตามาระดับหนึ่ง สอง คือคนได้ผลลัพธ์จากการลองเอาสิ่งที่สอนไปฝึกและเกิดผลลัพธ์ สาม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการลองเอาไปทำไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียว เกิดขึ้นทำกี่ครั้งก็ได้ผลลัพธ์ ทำกี่ครั้งก็ได้ผลลัพธ์ แสดงว่าสิ่งนี้สอดคล้องกับความเป็นจริง หรือกฎแรงดึงดูด แต่เรายังต้องเรียนรู้มากกว่านั้น ถ้าเราจะไปถึงระดับเงินล้าน จับเงินล้าน ถ้าไปถึงระดับที่เราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ คุณปฏิเสธวินัยไม่ได้ คุณปฏิเสธความสัตย์จริงไม่ได้ เราต้องมีการวางแผนพูดและทำ วางแผนพูดและทำ วางแผนพูดและทำ ท่านนโปเลียนฮิลล์และหลายคนก็ใช้วิธีการนี้ทั้งหมด แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้ เราจะรอให้บางสิ่งบางอย่างชัดก่อน แล้วค่อยทำ เราพูดแล้วเราก็รอให้ชัด มันเนิ่นนานไป ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้ แล้ววันนี้ผมก็ได้อ่านข้อความนะครับ ที่เป็นที่มาของคำว่าการจูนจิต ช่วยเราเข้าใจประสบการณ์ของคนอื่น เวลาพูดฟังแล้วมันเก็ต และมันสามารถเอาไปใช้กับชีวิตได้ นี่ได้จากการจูน อยากจะไล่เรียงให้ฟังนะครับ ใน ในประเด็นนี้ อ่ะ ให้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง